กินมแกงเห็ดนี่แหละมันนี่ขอ่อว่อลคุไทยวัลลาวุคตัวการอยู่กับพอ่พอกงูมันนี่พ่อกงูเรือมันลอยมาหาช็อตเด็ดเลยนะทักทายสบายดีและสวัสดีเอฟซีทุกท่านที่ติดตามนะครับสม้มมันนี่เข้ากับสีใหญ่กระลังสี่ใหญ่บอลน,นะแต่มานี่พ่อเห็ดออกลายเลยออกลายเติบแบบมันกระลังออกนะมันกระลังเป็นตุ่ม ายพอมาํำทางในกระลายแต่แต่มันแบบมันกรล่างออกมุกก็ได้เฮ็ดนะเอาเอาเห็ดกระด่างดอกเดินทางต่อนะปัะนี้ อ้วนทออย่างเงี้นยนะระหว่างทางไปนี่กะมีแต่เฮ็ดโลคอนในควางทางอยู่นี่กิ้งเฮ็ดกิ้งเฮ็ดว้าวโอ้เต็มคอนเลยมื่อนี้ข้างในผู้มุก โอ้จะขึ้นมาวนนี่ผู้เอาตัวหนผูล้ละาลายอะไรนั่นตัวลายเหยียบขึ้นมาเี่กครับบุงดูตกได้ขึ้นเนี่ยนะลงลงผู้เออไปเอาอยู่ลุมผู้นี่คือหอมเห็ดเต็มหัวนั่น,นขอนจะจินแกงเห็ดนี่แหละมือนนี่เอาข้อว่าค้ไทยแล้วเราผู้โตัขอนขอนครับขอนกับยห,ห,ห,หญจับมันนี <laughs> ่จะเห็ดบด ไป,ไปรับไหมนะทีมเน่ในบ้านแห้าบรเฮ็ได้เลยนะได้ประหรอด,ด,ดทีพักไปนะบ้านี้แล้วจังหน่อยจังสิไปหาหล่อเก,ก็บเพ็ดแล้วก็ไปหาไซมองไปหาปลาเลยมือแรงนี่เ็ดกัได้ร,าร้าเติบประมาณน้ำทาง ู่พูนะนำมุกยูหันบ่เฮ็ดนะยูะหันบ่เฮ็ดนะ <C oughs> เอามาอยู่บอนที่เคยมาอยู่กับนายพนะนะานสมุนไนนนพรไนี่แหละเพราะว่าอยู่นี่นะเฮ็ดลายนี่นะบองกันสมุนไพรมันครับเพื่อนป้าไว้นี่คือเพื่อนไปอยู่ไซเพื่อนสิป,ป้าไว้อยู่หันเออเห็นคนก็นเห็นนะบองนี่ไปอยู่ไซ กันเล่าเคยไปอยู่ไซอะไรม่รถดบวนหันนะมาหอดกาอ้าอาบน,น้าบัดนิส่วนทางแต็โมโอกับตัดตินเห็ดสีแกงเห็ดได้มาหนี้สีแกงเห็ดส่วนสนุยสีตามหนนมูงส่วนนางหมูกได้เห็นยังนางหมูกจ้ะอาบน้ำ เแดดแล้วมุกอนาบน้าะนาว่อนาเย็นสับรงางนี้ต้มังหงสอบมังหงตั้มเหมนเนี้ยมังหงก็จะดูตั้มเอเอานี่เป็นไอ้น้ำเจ้านงน้นเจ้ามือไนี่ด้นะพันปลาโอ้ยเงยหดังดแบบนั้อ มันเละแลวตามหงนะยมันมีอเะ่ไะราตั้งนี่ก็เตรียมสอมมองจกหน่อยกินขาาแลลวจะเอามองไปใส่มองมีลายด่างได้บนนี้อันนี้ก็แกงเขียนมันาวมะนาวแต่ก็สิแกงเห็ดบดน้ำ นะนะตำมะฮงแล้วข้าวแหแ้งนะแต่น,ออนะเขีตวเลยกรงเห็ต <c oughs> เดตำมหฮงเขยียดบังนาวมาเนี้ย ลนนง,ง,ลงเม,มือ,มองมาบปาน,นี้เขาก็ได้กินข<ำ>้าวเอาโชว์มาเจนเจอผ้ามาเจอผ้าตักมามันในบ้านคว้าม,นมนในเมืองรถโบงกันนี่โบกไงเลยตักขึ้นมาบาดหนึ่งเนาะบล็อกเลยแหละแกให้บดออ่อน มะกัดก็ถึงมะกจำนวนนี้มากินข้าวน้ำกันเด้อทุกคนกินข้าวแรกวันนี้กินได้จังเปีไปหาใไซมอลกับบาลามอนคนรออยาเลยกินาบวัน้กินปิีงปลาดุกเลยมันข้าวยากเฮดบดเนาะอันนั้นแรกข้าวยากไป,ปหาเฮดฮาวก่ะ กคือพัำกันตเวืองโม,งมงเห็ดจะแฉเห็ดเ <c oughs> จ้า <c oughs> อิมไห้ทะมุงลงชัยม่มีเปล่งประดุกและผลอิมไหว ่ามาหาปลาเมื่อหร่เมื่อแรกให้หาปลามาเพิ่นว่ะแกให้บดยังไรเลยสามเทอร์ซีล่ะบันนี้เขาก็กินเขากินน้ำแล้วแล้วเขาสิเก็บเอาม้อไปใส่นะบันนี้ไปใส่ม้ออยู่หัวใหญ่พูดแล้ว ใส่หม้อป่าอืมนี่นะเอากระลังสิไปใส่หม้อออกมากนี่มีหอยมูขามทางนี่ยลงนี่เราจะหมอนเลยนี่หอยมดมาเช่นนี้เขาคือไปลงนี่วะอ๋ <c oughs> อฮะบัดน,นี้เขาซืไปใส่หม้อนะคำละแต่มานี่ก็มีหอยมูขามลงหมอนหวยนี่ ทางไปใส่มองเลยค่ะมีแต่เห็ดบดนี่มันกำลังออกมือนด้งสิมาเอานะเห็ดนี่เพราะว่ามืออื่นเท่ากับต้องไปยามมอง่ทงทางเก็บเห็ดพร้อมมืออื่นมันออกน้ำค,อน,นคอนเลยเต็มคอนเลยหันนะมันาก,ก็เกิดมันเป็นด,ดอกหน่อยๆทั้งหมัดเหม Tengah musim kami. Hai mu long មកមុំលុំហាមៀតបោកនេះណាតាមមកហត់ហួយបងเฮาสิมาໃສมองនេះណាអូមានតែហួយមួយហួយនេះកាមានทั้งหอยเก่าหอยใหม่មកดูตัวใหม่នេះมาหากินตามห้วย ้บาลมอนลกใส่มองมาเนี่ยับอะไรตอนนี้กะคือสีไวเยไปพูดแล้วประคอนะใส่ละวรก็ถือ้อมโลดมองกัโอ้เมืนจังเอานะปะสปอรต์ตกระยา อะน,นี้เขากับมากเลยนะแต่ไปกันแต่ปลาใส่มออแล้วก็ได้ปลาอยู่ลายเติบอาการปลา้อมเหมือมนนี่แล้วก็ าการอยู่กับพ่องูนนี้พ่องูเรือม,มันลอยมาหาช็อตเด็ดเลยเนะาะตัวลอยงงตันตีงอยู่งูเลยเรือมันตัวน้อใหญ่ประมาณมสิบโลแเลยส่ันมมกกับตังโมก็ลาบละ เอามาตอนนี้เขามาตะการแล้วก็เข้าสืได้พักผ่อนนะบ้านี้และคลิปนี้เขาก็สือได้ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วขอบอกขอบใจที่ติดตามนะครับสมคลิปหนาพอกันใหม่